มาแล้วน้องๆ วันนี้พี่มาส์กหน้ามาเลย พุ้นละเนาะ เพิ่นน่ะอายุจะ 25 แล้วเด้คุณพี่ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน เผื่อได้เรียกคนอื่นน้องๆ อาทิตย์หน้าก็จะวันเกิดแล้วค่ะคุณพี่ ขอหัวหน้าหยุดไป ได้วันหยุด 2 มื้อนี่ละ วันนี้ไปค้นตู้เจอแซลมอนมา สั่งไว้ตั้งแต่เหิงอาทิตย์ที่แล้วติวะ ตอนแรกนินจะทำสองเมนูใช่ไหมคุณพี่ นินอยากกินตำ ตำอะไรก็ได้ ไปเจอกุ้งก็เลยตำกุ้งดีกว่าวันนี้ แล้วพี่ฮันอยากกินสปาเกตตี้ ก็เลยจะทำสปาเกตตี้ไก่ให้แกสองเมนูละ บัดนี้ไปเจอแซลมอนก็เลยตัดใจทำด้วยเลยคุณพี่ ถ้าเอาไว้นานกว่านี้กลัวน้องไม่สดนะแม่ ปกติถ้านินซื้อมาเนี่ย มื้อสองมื้อนินก็เริ่มเฮ็ดเลยเด้ เพราะว่าน้องสิได้สดใหม่เนาะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวมาก หรือว่าคาวอยู่ดีวะ บัดนี้เฮ็ดงานหลายคุณพี่ บ่มีมื้อหยุด ค่อยได้มาเฮ็ดมื้อนี้ละวันหยุดนี่ ก็เลยจัดไปสามเมนูจุกๆ นะคะคุณพี่ นินก็หิวข้าวหลาย พี่ฮันก็หิวข้าวหลาย เลิกงานมา วันหยุดทีไรนินนอนตุนคักตุนแน่คุณพี่ นินตื่น 4 โมง 5 โมงพุ้นนะ นี่หวานโชว์ก่อน ไม่ได้หวานโชว์นานแล้ว สวีทวิดวิวเนาะคุณพี่ วันหยุดเราได้เติมปลาร้า มีแฮง มีแฮงคุณพี่ มีแฮงสู้งานต่อนะคะ กว่านินจะตื่น กว่านินจะเอาหมานินออกมาเล่นคุณพี่ แดดก็เบิดละคุณพี่เอ้ย หนาวก็หนาว บัดนี้ฝนก็ตก เดี๋ยวนี้นินห่มผ้าสี่ชั้นแล้วนะคะคุณพี่